ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชมนะ L47 และ KX91-3 นะช่วยกันยกปลูกทุเรียนดันดินทุเรียนน่าจะเป็นไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ นี่โอ้โหยกล้อกันเลยทีเดียวเชียวเล่นท่ายากเลยโชเฟอร์ นี่ครับเจ้า KX91-3 นะ ทำการเคลียร์ปลูกทุเรียนเก่านะครับนี่ผมอยู่ในที่เขานะเราก็ต้องเคลียร์ พื้นที่นะหลังจากรางวัดที่ไปนะครับ มันก็เข้าที่เขานะเราก็เคลียร์ให้เขานะไม่ได้มีอะไรปัญหาอะไรมากมาย ถูกเข้าเราก็ดันออกให้นะ ทั้งแมคโครทั้งแทรกเตอร์ช่วยกัน เนี่ยออกอะ พูดอะบอกเลยบอกแล้ว ก็เมามันนะคลิปนี้เอาใส่ไปดักปลาไม่ใช่นะครับเอาใจ สายแทรกเตอร์นะรถไถแล้วก็สายแมคโครกันบ้างนะนี่ นานๆจะได้ถ่ายทักทีนะคลิปแบบนี้หาชมกันไม่ได้ง่ายๆนะครับสำหรับช่อง Gun gulf ลูกชาวสวน ทำไมไม่นั่นนะ อะไรอ่ะ กล้วย เนี่ย มันก็ดันไป กล้วย ไปไหนครับเนี่ย บุกต้นทุเรียน นะถ้ารอดก็โคตรเก่งเลยนะเนี่ย มาแล้วนะมาแล้ว น่าจะรอดน่าจะรอด ทำอะไรครับนี่ เอาไปดูรถไถจอดหลุมมั้ง นะครับจอดทำไมมา ไอ้โชเฟอร์มันจอดทำไมมา ทั้งเจาะทั้งดัน ทั้งขุดนะครับโอ้โห ตรงนี้เอาใหญ่นะครับเอาใหญ่ เอาใหญ่โตเลยนะในวัวเรา ทำอะไรอ่ะ ลงไปวางเรียนก่อนดีกว่าไหม นี่ทำปลูกให้สวยงามนั่นเลย หวังว่าทุเรียนนี่คงจะได้กินผลผลิตของมันนะ ไปแน่นไปเลยนะ โอเค ยกบุกนับยกบุก ส่วนมากก็ได้รับความนิยมนะการปลูกทุเรียนช่วงนี้นะที่ขนอมเนี่ยนี่ใครมีแมคโครเล็กๆเนี่ย งานพวกนี้เพียบนะยกปลูกทุเรียนนะมาแรง ขุดคูน้ำ เดินท่อน้ำในทุเรียน ในสวนทุเรียนนะ กำลังมาแรงช่วงนี้มาแรงมากๆเป็นพืชกระแสเลยแหละนะ ก็ว่าได้นะ ไม่ทันแล้ว โอ้โหเสาหลักไปซะแล้ว หมดแล้ว โอ้ ทำอะไรต่อ บอกเขาดิ บอกแล้วแกอาจจะลืม แกอาจจะลืมแล้วก็ได้ เอาไงต่อ ฮะ ต้นนู้นต้นสุดท้ายอ่ะ นี่ต่อไปก็ลากคูน้ำนะ มืดค่ำแน่นอนครับวันนี้ นี่ครับท่อน้ำ
ไม่ ติดยาวเลย
ให้มาเพื่อเดี๋ยวค่อยนั่นเอง
ไม่หรอไม่โกอยู่ไงเราผมอย่างเดียว
ดึงยากเนาะ แล้วแต่โชเฟอร์เลยนะผมจะไม่ค่อยนั่นอะไรนะ สายนี้ผมไม่ใช่สายนี้นะ ก็ขุดทิ้งไปเลยนุ มะเมียวอ่ะ
ชมพู่
ครับเคลียร์ ครับ
เคลียร์
ต้มที่เป็นลุ่มอ่ะต้ม
แต่ยังพลังตอน กล้วยนี่ก็เอาออก
ตอนนี้คนขับแมคโครเริ่มงงครับงงกับโชเฟอร์แล้วก็ตากล้องว่าจะเอาแบบไหน นี่ครับต้นชมพู่นะแม่เจ้าโคตรเสียดายกันเลยทีเดียวเชียว นะเสียดายจริงๆนะเดี๋ยวก็ต้องหาวิธีขุดนะไม่รู้มันจะตายหาหรือเปล่าเนี่ย นะ เดี๋ยวไปดู นะเคลียร์ครับเคลียร์ พื้นที่นะ เอาไปปลูกได้นั่นมาเพื่อ เนี่ยออกรวยวัว <laughs> ตรงนี้ก็แมคโครยาวๆไปเลยนะครับนานๆจะได้ถ่ายทีก็ดูกันจุใจนะหลาย EP แน่นอนนะผมจำ EP ไม่ได้แล้ว นะ แล้วก็จะใส่ไว้ใต้คลิปก็แล้วกัน
ตรงนี้
ตรงนี้ไปใส่ตรงนั้นตรงนั้นว่างอยู่ ตรงที่กองทางบาร์ตรงนั้นมันมีพื้นที่อยู่ นี่ต้นอะไรเนี่ย นี่ พุทรา นึกว่าต้นน้ำอ่ะ อันนี้ นี่ บอกแกเอามาใส่ตรงนู้น กล้วยนี่ขุดตั้งไว้แถวๆนี้แหละเดี๋ยวค่อยเอาไปปลูกก็ได้
โลกได้ไหมกล้วยนี่ โลกเลย
ขุดตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวผมปลูกเองตั้งไว้แถวๆนี้ ไปฝั่งนี้เลย
พุดดังหมดเลย ไม่ต้องบอกมั้ง
โอ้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 
พอแล้ว
ได้ ต้องดูท่อน้ำก่อนนะไม่ได้นะเดี๋ยวโดนท่อน้ำอีก ระยะท่อน้ำได้ แหมมีแมคโครนี่โคตรสะดวกกันเลยทีเดียวเชียวนะแม่เจ้าหน้าหาซื้อมาใช้งานซะเหลือเกินนั่นเนี่ยเจ้าแมคโครเนี่ย นะถ้ามีตังค์นี่ก็ต้องจัดซะแล้วนะเจ้า KX91-3 นะ ขุดกันหน้ามืดนะครับ รอแก้ขุดไปไว้นี่ไว้นี่ ขุดไปใส่นี่ โอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อไม่ให้มันยาวนานเกินนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม